เรารักเต่าทองจะเต็มตัวแบบเส้นแบบบดปลาหมึกแท้เต่าทองก็รสชาติดี
รักละมือแท้แท้รักเต่าทอง
โทษนะคะ กาแฟเท่าไหร่คะ
โอ้โหหนึ่งยิ้มครับ
ฮะ
หนึ่งยิ้ม
หนึ่งยิ้มเหรอฮะ
แค่ยิ้มเดียวเท่านั้น
ลูกค้า True ดี แท็ก ยิ้ม รับของขวัญฟรีทั่วไทย แค่เข้าแอป True iService True ไอ ดี หรือ ดี แท็ก App โหลดเลย วันนี้ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เรารักเต่าทองจะเต็มตัวแบบเส้นแบบบดปลาหมึกแท้เต่าทองก็รสชาติดี
รักละมือแท้แท้รักเต่าทอง
จะร่วมรับมือกันอย่างไรกลุ่มมิจฉาชีพแก๊งนี้เนี่ยเป็นภัยใกล้ตัวสำหรับผู้ใช้สมาร์ทโฟนในปัจจุบัน
ปัจจุบันภัยไซเบอร์ทวีความซับซ้อนและส่งผลกระทบร้ายแรงต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนไทยเพิ่มมากขึ้น ความร่วมมืออย่างบูรณาการระหว่างทุกภาคส่วนจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อสร้างระบบป้องกันที่แข็งแกร่งและครอบคลุมทุกมิติ
สิ่งที่เราตระหนักสูงมากในองค์กรของเราเนี่ยในเรื่องของการเป็นบรรษัทภิบาลที่ดีคือการที่เราจะต้องช่วยคนไทยนะครับแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ Cyber Security อย่างเต็มที่
โดยร่วมมือกับทุกภาคส่วนยกระดับความปลอดภัยให้มั่นใจยิ่งกว่ากับบริการใหม่ True Cyber Safe ปกป้องภัยไซเบอร์ True Cyber Safe ปกป้องยิ่งกว่าปลอดภัยยิ่งขึ้น
ปกป้องภัยให้กับทุกๆท่านลูกค้า True ดี แท็ก และ True Online ครับไม่ต้องโหลดแอปอะไรก็ใช้ได้เลยบริการนี้ฟรีครับ
เปิดประสบการณ์จานเด็ดทูทั่วไทยอร่อยทั่วทิศ ม่วนใจลำแต้แอลเหนือกันเตอร์ แซ่บคักคักอีหลีเลาะอีสานนำกัน ออกเที่ยวภาคตะวันออกอร่อยชิลด้วยกัน กางแผนเที่ยวภาคกลางอร่อยไปด้วยกัน ล่องใต้ลอยจังหู้ไปด้วยกันตา ทูและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดลิสต์ร้านเด็ดทูชวนชิมให้คุณตามหนึ่งร้อยห้าสิบห้าจังหวัดพร้อมพิกัดเช็คอินรับเน็ตฟรี สิบหก เมืองรอง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทูชวนชิมชวนคุณออกเที่ยวเลี้ยวเข้าร้านอร่อยเก็บความสุขให้เต็มกระเป๋าทูทั่วไทยอร่อยทั่วทิศ
ครั้งแรกของมูสโฟมสูตร green tea จาก บี เอส ซี Honey V ลบเมคอัพง่ายเวอร์ ช่วยลดความมันส่วนเกินให้ผิวดูสะอาดใสไกลสิวสูตร green tea ดีจริงจาก บี เอส ซี Honey V
แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก